แล้วก็นอกจากนี้นะครับล่าสุดยังมีข่าวว่าสี่สาว BLACKPINK นะครับอย่างลิซ่าจีซูเจนนี่และก็โรเซ่นะครับพวกเธอสร้างประวัติศาสตร์บน YouTube นะครับด้วยการกวาดทั้ง 10 อันดับแรกของมิวสิกวิดีโอโดยศิลปิน K-POP หญิงที่มียอดวิวหรือยอดคลิกชมมากที่สุด ซึ่งงานนี้นะครับถือว่าไม่น่าแปลกใจนะเพราะว่าไม่กี่เดือนก่อนครับ BLACKPINK เพิ่งทำสถิตินะครับเป็นศิลปินที่มีมิวสิกวิดีโอยอดวิวทะลุพันล้านบน YouTube มากที่สุดเทียบเท่ากับวง Coldplay ซึ่ง 4 เพลงที่ MV ทะลุพันล้านไปแล้วนะก็มีทั้งตูดูตูดูครับยอดวิวเกิน 1,600 ล้านครั้ง Kill This Love อันนี้ยอดวิวเกิน 1,300 ล้านครั้งนะครับ Boombayah ยอดวิวเกิน 1,200 ล้านครั้งครับแล้วก็ As If It's Your Last นะครับยอดวิวเกิน 1,000 ล้านครั้งครับนอกจากนี้ครับ BLACKPINK ยังครองแชมป์ Girl Group เรียกว่ามียอดสตรีมมากที่สุดนะครับบนแอปฟังเพลง Spotify ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2021 นะครับที่ยอดสตรีมมิ่งนะครับกว่า 1,000 ล้านครั้งแล้ว รวมแล้วพวกเธอทำยอดสตรีมมิ่งนะครับไปเกินกว่า 5,400 ล้านครั้งจากทุกเพลงนะครับซึ่งถือว่ามากที่สุดครับในบรรดา Girl Group K-POP ที่มีผลงานบนแอปฟังเพลงดังกล่าวนี้นั่นเองครับโอ้โห
สุดยอดมานะ
คุณแม่ฮะคุณแม่จะไม่แบ่งให้คนอื่นเลยนะฮะเรียกว่ากวาดทุกสถิติเลย
โอ้ยแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าฝีมือนี่ดีจริงๆโดยเฉพาะเมื่อกี้ไม่อยากอวยเลยอะเมื่อกี้นั่งมองอยู่ใช่ไหมสี่สาวเต้นอยู่
โอ้โห ฮะ ฮะ
คนที่ดึงดูดสายตาดิฉันมากที่สุดคือลิซ่า
ลิซ่า
ดูเต้นสวยไปหมดเลยอะแบบ
เฮ้ยแต่
การวางเนาะจัด
เรื่องเต้นนี่ยอมใจ
ร่างกาย
ลิซ่าจริงๆนะคือเก่งมากนะฮะ
สุดยอดจริง วงนี้นะคะเยี่ยมไปเลย
ครับ